สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันธุ์ไม้ by นิตยา วันนี้อยู่ที่สวนกระบองเพชรนะคะ แคตตัสพี่บิ๊กนะคะเป็นนี้พี่นิดพามาดูการเพาะเมล็ดนะคะ และก็ได้งอกขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มาเปิดถุงให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะนี้ก็ได้นะคะ มีฝาปิดแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเมล็ดไม่เยอะมากก็ทำแบบนี้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะ พร้อมที่จะนำออกไป ปักชำ กระถางใหม่ก็จะมาเพาะนะคะ โดยใส่ถุงอบไว้แบบนี้นะคะ ใส่ถุงอบไว้ อันนี้ใช้เวลา หก เดือนนะคะ พอหลังจาก หก เดือนแล้วนะคะ เราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะดึงจากกระถางนี้นะคะ เพื่อแยกในการตัวนี้เรียกว่าดำนานะคะ ก็จะปักดำเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ ขยับไซส์กระถางให้เขาเจริญเติบโตนะคะ จากกระถางนี้มาเป็นกระถางนี้นะคะ จากตรงนี้พอไม้เริ่มโตนะคะนี้นะคะ ก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะปักดำเอาไว้แบบนี้นะคะ ขยับไซส์กระถาง ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากตรงนี้นะคะ ก็จะมาเป็นจุดนี้นะคะ อ่ะตัวนี้ก็เริ่มที่จะไปเปลี่ยนเป็นกระถางสองนิ้วนะคะ รอการออกจำหน่ายต่อไปนะคะ อ่ะเป็นกระถางประมาณนี้นะคะ อ่าตัวนี้นะคะ จากรุ่นนี้นะคะ ก็มา ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นการขยายพันธุ์กระบองเพชรนะคะ อ่าอันนี้ก็พร้อมที่จะไปเปลี่ยนเป็นกระถางสองนิ้วได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ เรียกว่ามะพร้าวทะเลทรายนะคะเขาก็จะมีเมล็ดนะคะตัวนี้อันนี้คือเมล็ดของมะพร้าวทะเลทรายนะคะถ้าเขาร่วงในนี้เขาก็สามารถงอกได้เลยในกระถางนี้นะคะ หรือเราจะนำ เมล็ดตัวนี้ไปเพาะนะคะในกระบะอื่นก็ได้นะคะอันนี้คือเม็ดเขาร่วงลงไปนะคะเขาก็สามารถงอกขึ้นมาได้นะคะอันนี้ ก็เป็นต้นไม้ยอดฮิตยอดนิยมจำหน่ายได้ดีนะคะตัวนี้ขายดีนะคะมะพร้าวทะเลทรายไปดูกระบะที่เรานำ เมล็ดตัวนี้ไปเพาะเอาไว้นะคะพี่นิดพาไปดูค่ะ อันนี้นะคะ เม็ดของมะพร้าวทะเลทรายเนี่ยเวลาเขาติดฝักเขาจะมี เมล็ดเกิดขึ้นแบบนี้นะคะเราก็ นำเมล็ดมาเพาะในกระบะนี้นะคะ ตัวนี้เป็น เมล็ดที่เรานำมาเพาะเอาไว้เกิดดีมากนะคะเพื่อนๆรุ่นนี้ก็ รอเวลานะคะ ขยายเพื่อนำไปใส่สองนิ้วนะคะก็จะมีด่างติดมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายด่างนะคะมีด่างติดมาด้วย สวยงามนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็ นำเมล็ดมาโรย ก็งอกดีนะคะ อีกประมาณสัก สามสัปดาห์นะคะเราก็จับลูกตัวนี้ของเขาไปแยกขยายพันธุ์ได้อีกนะคะก็จะไปเป็นไซส์กระถางสองนิ้วนะคะส่วนอันนี้เราก็จะไป โยนเอาไว้ในกระบะเมื่อกี้นะคะเม็ดที่ร่วงลงไปเขาก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อ่ะก็จะนำเขา วางไว้ในนี้นะคะเขาก็จะงอกเพราะว่าเขาไม่กระเด็นไปที่อื่นเราจะมีแผ่น ฟิล์มตัวนี้ ล้อมรอบอยู่นะคะเขาก็ร่วงมาเสร็จเขาก็จะงอกอยู่ในนี้แหละค่ะ จากที่เราปักชำไว้ในชามแบบนี้นะคะเมื่อ ต้นไม้เติบโตแล้วเราต้องขยับไซส์กระถางเป็นสองนิ้ว ลักษณะนี้นะคะสองนิ้วตัวนี้ก็รอนะคะนำไปตั้งไว้ในโรงเรือนนะคะก็จะเป็นการขยายพันธุ์ต้นกระบองเพชรนะคะจากที่เพาะเมล็ดนะคะขยับไซส์กระถางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตัวนี้ก็จะ เป็นต้นไม้ที่ พร้อมจะออกจำหน่ายนะคะอีกประมาณสัก หนึ่งเดือนนะคะ คุณลูกค้าที่ต้องการ ต้นกระบองเพชรเพื่อไปจำหน่ายนะคะ เข้ามาที่สวนเราได้นะคะ ก็มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ตั้งแต่ราคา สิบ บาทขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ก็ที่สวนกระบองเพชรแคคตัสพี่บิ๊กนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาบ้านหนองเสาเดียวนะคะ เปิดที่ Google Map ได้นะคะ แคคตัสพี่บิ๊ก สวนกระบองเพชรแคคตัสพี่บิ๊กนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ใครที่ต้องการ นำไปขายนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่คุณลูกค้าก็มาจากต่างจังหวัดกันเยอะนะคะ มานำไปขาย ของเราก็มีคุณภาพนะคะ ดินที่ผสมก็จะผสมดินอย่างมีคุณภาพ ตัวนี้เป็นการตัดนะคะ ตัดเพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่นะคะ ก็สามารถ แยกหน่อตัวนี้ได้นะคะ ก็การขยายพันธุ์ก็มีทั้งตัดให้แตกนะคะ และเพาะเมล็ดนะคะ ก็ทำได้หลายวิธี ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ กระถางสองนิ้วก็ผลิตกันตอนนี้นะคะ เต็มชั้นแล้วนะคะ ได้จำนวนที่เยอะแล้วใครที่จะรับไปขายนะคะ ก็เข้ามาที่ ในสวนได้เลยนะคะ กระบองเพชรต้นเล็กๆ ราคาส่งนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สิบ บาทนะคะ กระถางสองนิ้วด้านนี้นะคะ ก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะ สำหรับต้นเล็กๆ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ พามาชมสวนกระบองเพชรนะคะ ตั้งแต่การเพาะเมล็ดนะคะ ย้ายเข้ากระถาง ขยับไซส์กระถางขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของแคคตัสนะคะ ก็ใครที่ต้องการนำไปขายนำไปจำหน่ายก็เข้ามาที่สวนแคคตัสพี่บิ๊กได้เลยนะคะ อยู่ที่โคราชอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่ก็จะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ตรงท้ายคลิปนะคะ ใครต้องการก็ เข้ามาได้เลยนะคะ น้องๆก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของกระบองเพชรนะคะ เป็นสายตรงเลยนะคะ ตัวนี้ให้คำปรึกษาได้สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็ กดติดตามไว้นะคะ จะไม่พลาดวิดีโอที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ